หากต้องการหาไฟล์เอกสารซึ่งเป็นไฟล์นำมาเสนอนะครับ ในหัวข้อตามที่เราต้องการนะครับ หรือบางทีเราต้องการทำไฟล์ powerpoint นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้สีสันแบบไหนแนวทางแบบไหนในการทำนะครับ เรามาลองดูครับ เวลาหาไฟล์ powerpoint หาได้ง่ายๆ แล้วก็นำมาปรับแก้ไขได้เลยครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บ Google ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์หัวข้องานที่เราได้รับมานะครับ เช่นในตัวอย่างก็คือเอางี้แล้วกันนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เราพิมพ์นามสกุลให้ด้วยครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าอยากได้ไฟล์ powerpoint ก็ใส่นามสกุลนี้ครับ หรือจะเป็น ppt แล้วก็ตามด้วยตัว x นะครับ จะเป็น p p t x ก็ได้นะครับ ในตัวอย่างใช้แบบนี้นะครับ อ่าลองดูครับ เราก็ดูข้อความมันสอดคล้องก็ลองอ่าลองดูสักตัว คลิกปุ๊บสังเกตครับ จะดาวน์โหลด ใช้เวลาตามความเร็วของตัวอินเทอร์เน็ตเรานะครับ ลองคลิกเมาส์ดูครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ไฟล์ powerpoint ซึ่งดูสวยงามนะครับ เรามาปรับแก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้เวลาในการ create หรือสร้างสรรค์มันเองนะครับ จึงจะเสียเวลามากๆนะครับ ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้งานได้ครับ